ยังไงบ้างที่มาเรียนกับมิ้น
ก็คือรู้สึกประทับใจมากค่ะก็คือครูมิ้นสอนดีมากสอนเข้าใจมากจากที่ไปเรียนมาหลายๆที่ก็คือ ไม่เข้าแบบไม่ค่อยได้อะไรเลยกับการที่มาเรียนกับครูมิ้นนี่คือ ก็คือยกให้เป็นที่สุดแล้ว
โอ้ย
ค่ะก็คือยกก็แบบยกเป็นให้เป็นที่สุดเลยคือสอนดีมากสอนรายละเอียดสอนทุกอย่างสอนตั้งแต่แบบ ยังไม่เป็นอะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือประทับใจครูมิ้นมากค่ะ
อืมคิดว่าค่ะ
คือรู้เพิ่มเติมเยอะแยะมากในสิ่งที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยมีตรงนี้ด้วยเหรอต้องเข้าไปหาตรงนั้นตรงนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมวันนี้วิเคราะห์ ad เป็นแล้วใช่ไหมคะ
วิเคราะห์เป็นแล้วค่ะจากแบบขายแต่ก่อนขายเหมือนขายทุกวันขายเหมือนบางวันขายดีแต่กลับแบบขาดทุนอย่างเงี้ยค่ะก็คือวิเคราะห์ ad ไม่เป็นส่งแบบบางวันเป็น30บ้าน40บ้านเคยส่งถึงเป็น100บ้านแต่สรุปว่าขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ <laughs> ต่อจากวันนี้จะคุมได้ไหมคะจะขาดทุนไหม
<laughs> อ่า ได้คิดว่าได้ค่ะเพราะว่าแบบเรียนรู้การแบบวิเคราะห์ ad แล้วก็การแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคุมแบบ กำไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะต้องว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะครูมิ้นคือสอนรายละเอียดดีมากซึ่งครูคนอื่นไม่ได้สอนแน่นอนค่ะคือเรียนมาหลายที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ